ในปัจจุบัน ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการเรียนเท่านั้น แต่เป็นกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนโลกของการเรียนรู้ไปข้างหน้า เปลี่ยนแปลงรูปแบบการศึกษาให้ก้าวทันยุคสมัย และเปิดโอกาสแห่งการเรียนรู้ไร้ขีดจำกัด ทำให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาอย่างกว้างขวาง การผลิตสื่อการเรียนรู้ในปัจจุบันจึงมีรูปแบบที่ทันสมัย หลากหลาย สามารถตอบสนองต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนให้แก่ครูผู้สอนได้เป็นอย่างดี การเตรียมนักเรียนให้พร้อมสู่โลกแห่งอนาคต จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยเปิดประตูแห่งโอกาสให้กับนักเรียนทุกคน โดยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในห้องเรียน ช่วยให้ครูสามารถออกแบบการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละคนได้ดีขึ้น ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงที่ไม่หยุดนิ่ง สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนานักเรียนให้เป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพ โดยความมุ่งมั่นที่เสริมสร้างทักษะทางวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะการทำงาน เพื่อให้สามารถแข่งขันในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยมีเป้าหมายที่จะขยายการดำเนินโครงการพัฒนาห้องเรียนดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ให้ครบ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายด้านการศึกษาของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ในการยกระดับการเรียนการสอนของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ให้มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้การดำเนินการบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ได้วางไว้ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ได้สนับสนุนอุปกรณ์และเครื่องมือให้แก่โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรงเรียน ร่วมกับการผสานความร่วมมือกับคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พัฒนาศักยภาพครูให้สามารถบูรณาการเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมการพัฒนาครูอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมตั้งแต่การให้ความรู้พื้นฐาน การฝึกอบรมและพัฒนา การโค้ชและสนับสนุน การติดตามผลและประเมินผล และการเผยแพร่และต่อยอดนวัตกรรม ประกอบด้วย กิจกรรมพัฒนาข้าราชการครูในการเปลี่ยนผ่านโรงเรียนดิจิทัล และศาสตร์การจัดการเรียนรู้สำหรับการเรียนรู้เชิงรุกในห้องเรียนดิจิทัล เพื่อสร้างความเข้าใจและทักษะในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ห้องเรียนดิจิทัล กิจกรรมการสร้างสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ เพื่อส่งเสริมการออกแบบคอร์สเรียนออนไลน์ และการใช้ เอ ไอ เพื่อช่วยสร้างสื่อการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาการวัดและประเมินผลผู้เรียนในห้องเรียนดิจิทัลที่จัดการเรียนรู้โดยบูรณาการเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อให้ครูสามารถออกแบบเครื่องมือการวัดและประเมินผลดิจิทัลสำหรับผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม นอกจากการให้ความรู้ภาคทฤษฎี กิจกรรมการโค้ชออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบกลุ่ม โดยการแบ่งกลุ่มโรงเรียนเป็น สิบ กลุ่มย่อยตามพื้นที่ และจัดให้มีโค้ชผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาหลากหลายสถาบันเป็นผู้ดูแล ให้คำแนะนำในการออกแบบและพัฒนาแผนการเรียนรู้ในแต่ละพื้นที่ตลอดโครงการ กิจกรรมฝึกปฏิบัติการใช้งานเครื่องมือทางเทคโนโลยีแบบคัดสรรในการจัดการเรียนรู้สำหรับห้องเรียนดิจิทัลแบบออนไลน์ จากการสำรวจความต้องการในการใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีสำหรับการจัดการเรียนรู้ของครูที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อให้ครูมีความพร้อมในการออกแบบแผนการจัดการเรียนและการจัดการเรียนรู้ผ่านหลักสูตรออนไลน์ สิบห้า หลักสูตร เพื่อเพิ่มศักยภาพการใช้เทคโนโลยีของครูอย่างต่อเนื่อง จึงจัดให้มีการโค้ชออกแบบการจัดการเรียนรู้กลุ่มเล็ก และระดมสมองสะท้อนคิดเพื่อรับทราบปัญหา และแนวทางแก้ไขในการจัดการเรียนรู้ของครูแบบออนไลน์เป็นประจำทุกสัปดาห์ รวมถึงการสังเกตและนิเทศการจัดการเรียนรู้โดยผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้ข้อเสนอแนะแก่ครูผู้เข้าร่วมโครงการเป็นรายบุคคล ในการจัดการเรียนรู้จริงในโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการทั้ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรง
ก็ต้องขอขอบคุณทางกรุงเทพมหานครนะคะ โดยสำนักการศึกษานะคะที่จัดโครงการห้องเรียนดิจิทัลนะคะ ที่จะส่งเสริมให้โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนั้นได้เข้าถึงเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อเด็กนักเรียนในระดับต่อๆไปนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตขอบคุณคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับ ผู้บริหารสำนักการศึกษาที่ได้ผลักดันให้เกิดห้องคอมพิวเตอร์ที่พัฒนา สามารถที่จะให้นักเรียนเนี้ยเข้าถึงบทเรียนนะครับที่คุณครูได้ออกแบบมา
ก็ต้องขอขอบคุณทางส่วนของสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ที่จัดให้มีโครงการดีๆ อย่างห้องเรียนดิจิทัลหรือว่า Classroom Tomorrow เพราะฉะนั้นก็ถือว่าโรงเรียนได้รับโอกาสดีๆ จากกรุงเทพมหานครค่ะ ทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณโอกาสดีๆ นี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณกรุงเทพมหานครที่มีโครงการดีๆ ห้องเรียนดิจิตอลทำให้โรงเรียนของเราได้เข้าร่วมโครงการทำให้คุณครูได้พัฒนา และได้นำการเรียนการสอนสู่ผู้เรียนอย่างแท้จริง ผู้เรียนได้พัฒนาตนเอง พร้อมเป็นนวัตกรที่พร้อมทุกการเปลี่ยนแปลงของกรุงเทพมหานครค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณนะครับกรุงเทพมหานครขอบคุณ สถาบันที่ให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณภาคทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนทั้งงบประมาณทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแล้วก็สื่อเทคโนโลยีต่างๆทำให้คุณครู นักเรียน ได้มีความสุข มีความสนุกสนาน มีการเรียนรู้ มีการต่อยอดความความรู้ มีการระดมความคิดต่างๆนะครับ นักเรียนสามารถที่จะทำงานร่วมกันเป็นทีม นะครับ สิ่งที่โรงเรียนภาคภูมิใจที่สุดก็คือว่านักเรียนสามารถใช้สื่อดิจิตอลใช้สื่อ เอ ไอ ทำอะไรต่างๆ ทำงานร่วมกันเป็นทีม ทำงาน บางเรื่องบางราวเนี่ยเรายังคาดไม่ถึงว่าเขาทำได้ดีขนาดนี้ ซึ่งในยุคสมัยของเราก็เรียนแค่ตัวหนังสือเรียนแต่กระดาน แต่ตอนนี้ โลกเทคโนโลยีก้าวไปไกลนะครับ เราก็หวังอย่างว่านักเรียนของเราเนี่ยจะเป็นอนาคตที่ดีของชาติ โดยได้รับการสนับสนุนจากทุกทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนโรงเรียน
สิ่งที่ คุณครูได้รับครับ จากโครงการที่ดำเนินการมาครับจะมีการพัฒนาศักยภาพของคุณครูเป็นสำคัญครับ ฉะนั้นสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือคุณครูได้รับการพัฒนาตนเองในส่วนของการนำ ระบบดิจิทัลมาใช้จัดการเรียนการสอน ส่วนนักเรียนครับนักเรียนก็จะมีประสบการณ์ในด้านของการรับรู้ โดย ระบบใหม่เป็นระบบที่มีห้องเรียน ก็เรียกว่าห้องเรียนดิจิทัล โรงเรียนวัดพรหมสุวรรณสามัคคีครับได้รับโอกาสในการจัดการเรียนรู้ในระบบห้องเรียนดิจิทัลในระดับชั้นป สี่ทับหนึ่ง นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์กับนักเรียนครับ
ปัจจุบันนะคะเขาก็จะมีความสนใจแล้วก็ได้รับความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็ตั้งใจอยากนำเทคโนโลยีที่เราใช้นะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องโปรแกรมต่างๆ ที่จะมาช่วยในเรื่องนี้ เทคโนโลยีนะคะ เราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ แต่ว่าเทคโนโลยีนี้แหละค่ะที่ทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างนั้นดีขึ้นและเกิดการพัฒนา และถึงแม้เทคโนโลยีจะไปไกลแค่ไหนนะคะ เราต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ
ความตั้งใจในการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้นะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพค่ะ ในยุคปัจจุบันมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่แนวคิด แต่จะเป็นแนวทางให้ครูเนี่ยได้พัฒนาตัวเอง ได้เปลี่ยนบทบาทของตัวเองไปเป็นโค้ชไปเป็นผู้อำนวยความสะดวกทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วนักเรียนสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานออกมาได้ดีมากๆค่ะ
ผมรู้สึกถึงความตื่นเต้นของนักเรียนนะครับ เหมือนเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้ครับ แล้วพอเขาได้ใช้อ่าคอมพิวเตอร์ในการเรียนการสอน ก็ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นทุกครั้ง ยิ่งพอเขาได้เรียนรู้ตัวช่วย อย่างเช่น Gemini เอ ไอ นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ ที่ผมนำมาใช้ในการสอนเนี่ยครับ นักเรียนเขาก็จะแบบมีการตอบรับแบบสนุกสนานเหมือนบางอย่างเขาไม่เคยเห็นนะครับ เขาก็สนุกครับผม
คุณครูตั้งใจใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ในทุกกระบวนการทุกขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้นะคะ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้และทักษะประกอบการใช้คอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ นักเรียนจะได้ความรู้ที่หลากหลายค่ะ คุณครูก็เลยตั้งใจเอามาเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาทั้งสื่อทั้ง กระบวนการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ขั้นประเมินผลของนักเรียนค่ะ และยังช่วยในการเผยแพร่ผลงานของนักเรียน ให้คุณครูท่านอื่น และ ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ค่ะ
เด็กๆตั้งใจเรียนมากขึ้นค่ะ เนื่องจากเราใช้กิจกรรมเกมนะคะเข้ามา สอดแทรกนะคะในการเรียนการสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแอนิเมชันหรือแบบ Presentation นะคะ ซึ่งมันก็นอกเหนือจากการใช้หนังสือที่เปิดหนังสือไป เปิดหนังสือไป ดังนั้นคือถ้าใช้เทคโนโลยีเข้ามานะคะ เด็กๆก็จะตื่นเต้นนะคะ แล้วก็สร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้น่าเรียนมากขึ้น พร้อมทั้งให้เด็กๆปรับทัศนคตินะคะ ให้มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนค่ะ
ก็มีความตั้งใจจะใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งเอามาผสมผสานกับวิธีการสอนแบบดั้งเดิมเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้บรรลุผลในด้านเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็นำเข้าสู่โลกดิจิทัลด้วยครับ
ในการจัดการเรียนรู้นะคะ ครูใช้รายวิชาสุขศึกษาค่ะ ในเรื่องการคัดแยกขยะค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะขยะ มีเยอะมากๆค่ะ ซึ่งยังไม่ได้รับการจัดการที่ถูกวิธี คุณครูเลยออกแบบการจัดการเรียนรู้ ในห้องเรียนโดยใช้เทคนิคการนำเทคโนโลยีมาใช้ค่ะ เทคโนโลยีที่ใช้ก็เป็นเทคโนโลยีง่าย ๆ ที่ผู้เรียนสามารถใช้ได้นะคะ เช่น Google Classroom Canva SaveQuick แล้วก็ Padlet ค่ะ หลังจากการจัดการเรียนรู้นะคะ ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ มีการปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน และก็สนุกสนานกับกิจกรรมที่ครูให้ทำค่ะ
ความตั้งใจนะครับก็ คุณครูมีความตั้งใจ มากเลยนะครับที่อยากให้นักเรียนได้เรียนรู้เทคโนโลยี ใหม่ๆในห้องเรียนนะครับก็คือทำให้เด็กๆ ตื่นเต้นสนุกสนานอยากเรียนรู้ ก็คือทำให้เด็กๆมีส่วนร่วมในการเรียนการสอนในชั้นเรียนของเราเพิ่มมากขึ้นครับ
สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ๆ แล้วก็สามารถนำไปใช้กับชาวต่างชาติที่มาถามทางได้จริงค่ะ
รู้สึกดีใจตื่นเต้น และก็ได้ความรู้ใหม่ๆครับ
ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นค่ะ
ชอบค่ะ เพราะว่าเทคโนโลยีมีความน่าสนใจในหลาย ๆ ด้านค่ะ สามารถตอบในสิ่งที่เราไม่สามารถรู้ได้ค่ะ
รู้สึกสนุกครับ แล้วก็ไม่น่าเบื่อเลยครับ อยากเรียนทุกๆวันเลยครับ ชอบตรงที่มีเกมให้เล่นครับ แล้วมันทำให้ห้องเรียนไม่น่าเบื่อครับ มันทำให้อยากเรียนทุกวันเลยครับ
สนุกดีครับ ไม่น่าเบื่อครับ ชอบตรงที่ครูให้สอบด้วยเกมทำให้ไม่น่าเบื่อครับ ครูปล่อยให้นักเรียนได้คิดสร้างสรรค์ สร้างผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองอยาก จะทำ แล้วก็ ทำให้การเรียนไม่น่าเบื่อ
หนูชอบมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามีแอปต่างๆ แล้วก็มีโปรแกรมต่างๆ ที่ให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะ หนูชอบตรงที่ว่าเป็นเกมแล้วก็เรียนง่ายขึ้นด้วยค่ะ
รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็ได้พบสิ่งใหม่ ๆ ด้วยค่ะ ได้อยู่รู้จักคอม ได้เรียนในคอม ก็เพิ่งได้เรียนเหมือนกันค่ะ ดีเหมือนกัน ชอบตรงที่มันเล่นเกมอะค่ะ เพราะว่าจะได้ลุ้น มันลุ้นมากเลยค่ะ ได้ตีกับศัตรูนะคะ แล้วก็ตอบคำถาม ชอบแบบนี้มากกว่าค่ะ ชอบเพราะว่ามันเทคโนโลยีทันสมัยดีอะค่ะ
รู้สึกได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ และมีความคิดที่ครีเอทีฟขึ้นครับ ชอบเพราะว่าเราได้ศึกษาอะไรแบบที่เราไม่เคยศึกษามาก่อนครับ รู้สึกเปิดประสบการณ์และได้เรียนรู้ สิ่งที่ผมไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อนครับ ผมจะเข้าไปค้นหาใน Google ครับ และพอผมได้แบบได้สิ่งที่ใช่แล้วอะครับ แล้วผมก็จะเอาไปวางใน Google Classroom ครับ
หนูชอบเรียนแบบ Google Classroom ค่ะ คือในห้องมันอาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่อยู่ใน Google ค่ะ เพราะถ้าเรามาเรียนใน Google หรือมาเรียนในเทคโนโลยี ก็จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากขึ้นค่ะ อยากมาเรียนทุกวันเลยค่ะ อยากเข้าห้องคอมแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ
Digital Transformation ยากที่สุดคือการทำ professional development คือการอบรมครูคือการทำให้พวกเราทุกคน เอ่อเข้าใจแล้วก็ใช้มันอย่างเหมาะสมนะครับ เราจริงๆฟังเมื่อเช้าก็รู้สึกว่าเมื่อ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 กี้ก็รู้สึกว่าจริงๆมันไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องใช้มันเยอะๆใช้หลายๆแอปนะครับจริงๆไม่ได้หัวใจไม่ใช่ตรงนั้น แต่คือการเอามันมาบูรณาการแล้วมาเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ยังไง บางวิชาไม่ต้องไม่ต้องใช้ก็ได้ เราใช้แค่บางวิชาหรือใช้แค่บางชั่วโมงก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นหัวใจหลักก็ดีใจมากครับพูดมายาวแล้วก็ขออนุญาตให้กำลังใจคุณครูให้กำลังใจท่านผอโรงเรียนแล้วก็มีอะไรที่ผู้บริหารจะสนับสนุนให้เราทำได้ดีขึ้นนะครับก็ บอกได้เสมอนะครับแล้วเราก็จะขับเคลื่อนไปด้วยกันในเวลาที่เหลือนะครับขอบคุณครับ
ตลอดระยะเวลาการดำเนินโครงการที่ผ่านมา โครงการพัฒนาห้องเรียนดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ได้รับการตอบรับจากครูและโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการเป็นอย่างดี เกิดการพัฒนาสื่อการเรียนรู้และรูปแบบการเรียนการสอนที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรม นับเป็นแบบอย่างแห่งความสำเร็จที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจ และความมุ่งมั่นที่ต้องการพัฒนาการศึกษา เพิ่มศักยภาพครูผู้สอน และตอบสนองการเรียนรู้ผู้เรียนของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลอย่างยั่งยืน